ซื้อบ้านสามหลังเนาะ
บ้านผมหาไว้นี่ครับ
ห้าหลัง
ห้าหลังแล้ว
ป๊
ครับ
โอ้
าด
ผมไปซื้ออยู่ขอนแก่นไงสิบเอ็ดล้านไง
ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะมื้อนี้ทางช่องสิพา FC โทรสัมภาษณ์เซียนขาค่ะมื้อนี้เพิ่นนัดปล่อยเลขเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องนำเด้อค่ะ ทางช่องกะ เสนอไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเซียนขาชัยภูมิถือจนซื้อบ้านสามหลังนะคะซื้อรถเบนซ์เนาะค่ะ เพิ่นถือจนเพิ่นรวยเนาะพี่น้องอันนี้ค่ะ เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะสำหรับ FC ที่มีโชคมีลาภแล้วเพิ่นกะ เก็บเงินไว้โลดเพิ่นว่าเงินเพิ่นหลายแล้วว่าให้ไปทำบุญว่าซั่นเอากะมื้อนี้เพิ่นนัดปล่อยเลขนะคะ ตัวเลขทั้งหมดของเซียนขาชัยภูมิค่ะ แอดกสิพาท่านผู้ชมต่อสายรับชมรับฟังกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องเบิกทรัพย์นาคีนำเด้อค่ะ
ครับเซียนขา
อ๋อครับครับครับ
ค่ะ ว่างแล้วบ่ค่ะ
ว่างยังครับผม
โอ้ปกติปกติวันนี้วันพระผมว่างอยู่ปกติผมไม่รับโทรศัพท์นะ ผมให้สัญญากับโอปอไว้ผมเลยรับนะปกติผมปิดวาจานะวันพระ
โอ
โอ้
ครับผม
้
ครับเพราะว่าผมรักษาศีลเพราะว่าวันนี้ผมเลยขออนุญาตให้ ให้เพราะว่าผมรับปากไว้แล้ว
ครับผม
อืม
ครับ ผมขอปู่นะผมบอกว่าอย่าเกินห้าห้าโมงเช้าไง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยว่า เออ ผมก็เลยได้ไปขอใหม่
ติดไอ้นี่ครับผมไลฟ์สด
เศร้าไล่สดอยู่ค่ะเพิ่น
ครับไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมขี่ยางไปตัวบ้านได้ผมให้รถไฟเขามาปรับทางให้ผมเสียงดัง
ก็ครับครับครับ
ค่ะ
อ่าผมผมผมจะบอกตัวเลขด้วยเด้อ
ครับ
ค่ะ
ชุดชุดนี้เข้ามาบ่อยแล้วครับ
เอาสักสามนาทีโทรมาใหม่ได้ไหมหรือยังไง เพราะว่าผมเดินไป
โอ้มัน
อ๋อ
บ้านผมอ่ะ
อ๋อครับผมครับผมเดี๋ยวรอได้ครับ
ค่ะรอได้ค่ะย่าง
รอได้ครับผม
เออ
ไปโลดค่ะ
เดิน
จะวางสายก่อนไหมล่ะหรือยังไง
เดินไปคุยไปก็ได้
มันจะได้เวลา
ค่ะ
ครับผม
พอดีเนาะ
ครับผม
โอ้เฮ็ดหยังก่อค่ะนี่ บ้านปรับบ้านสวนบ่ค่ะ
ครับบ้านสวนสั่งหลังไม่ก็ใกล้แล้วแล้วล่ะเหลืออยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ลงทุนในพื้นที่นี่หาล้านยังไม่เสร็จเลย
อืม
ผมก็รอว่าเดี๋ยวออกพรรษาเดี๋ยวมีโอกาสได้สวนพอปอมากินเนื้อปลาอยู่นี่ล่ะ
ปาด
โอ้ครับผม
โอ้
พอดีผมปรับที่ปรับบ้านให้สวยๆก่อน
ครับ
ค่ะ อันถามแน่ค่ะงวด
เพราะว่าบ้าน
งวดที่แล้วบ่คันได้ถามเซียนขาอยู่ค่ะ ว่าถือหลายปานใดได้ทั้งบนทั้งล่าง
ผมบ่ทอดได้หรอกครับ มันเป็นเลขตัวเก่า
ค่ะ
เพราะว่าถ้าถ้ามันบ่ออกนะโอ้ผมได้หลายอยู่แต่ว่างวดนี้บ่ได้หลายดอกเพราะเกียร์เกียร์เลยแหละครับ
พอได้ฟัง
เพราะว่ามันเป็นเลขไอ้แปดสามออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ เลยบ่ค่อยซื้อหลาย
วันนี้มันก็มาออกอีก ครับ แต่ว่างวดนี้อาจจะได้หลายอยู่ครับดอก
อืม
คือจะได้ฟังเพลงโฟกซองอยู่ดอกมั้ง
อันถือจนบ้านซื้อบ้านสามหลังเนาะ
บ้านผมหาไว้ด้วยครับ
ห้าหลัง
อ่าล้างแล้วโอ้
ป๊าด
ครับ ผมไปซื้ออยู่ขอนแก่นไงสิบเอ็ดล้านไงผมยังบอกอยู่ดิ
ป๊าดไปซื้อบ้านสิบเอ็ดล้านอยู่ขอนแก่น
บ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านบ้านในหมู่บ้านด้วย
อืมบ้านจัดสรร
ลูกชายอยู่ ครับลูกชายอยู่เนี่ยแล้วไปซื้อที่สร้างเองหมดเจ็ดล้าน
อืม
อยู่แถวๆค่ายทหารรอแปดไง
ครับ
โอ
บ้านผม
ผม โอ้้แล้ว
ไม่ได้พูดเล่นเลย
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาดูได้กันตกใจอีกละ
บัดนี้
เอาแล้วก็ไอ้สูตร
ของแท้ดิผมของแท้ดิ
ครับ
ผมผมว่าผมมีผมก็มีดิผมว่าผมจนผมก็จนดิ
ค่ะ
โอ
ค่ะ
้
แต่อันนี้ยากเทียบผมยาก
ค่ะ บัดนี้เซียนขาพักอยู่ไสค่ะ อยู่ประจำเนี่ย
พักพักอยู่บ้านสวนครับ
ชัยภูมินี่บ่ค่ะ
ครับผม เพราะว่าบ้านสวนผมสร้างสองหลัง หลังหนึ่งผมทุบทิ้งไปแล้วผมสร้างหลังใหม่
อืม
เพราะว่าหลังนั้นเป็นสองชั้นไง เวลาลมมามันมันลม
ค่ะ
ลมมันแรง
ว่าอยู่อันโทรไปแต่ใดเห็นแต่ปรับที่แสดงว่าสร้างสร้างบ้านอีก
ครับ ต่างมันปีครับไม่ค่อยเสียจริง
โอ้ หลังใหญ่แห้งบ่ค่ะ
บอบอหลังแบบง่ายๆเนี่ยผมทุบทิ้งแล้ว
เอา
หมดไปล้านสองหลังนั้นน่ะ
เอาคือทุบค่ะ
มันสูงมันใหญ่
มันร้อน
แต่ว่าเข่ามาแล้วมันขึ้นไม่ไหว
อืมเทศบ้านชั้นเดียว
เมียก็เลยบอกทุบทิ้งซะครับ เนี่ยบ้านในที่ผมรื้อลงนี่เหล็กโอ้ยเยอะแยะ
ค่ะ
ถ้าอยู่ใกล้อ่ะผมขนไปบริจาควัดหมดแล้ว
โอ
โอ้
้
อันที่ผมให้เขามาปรับที่ตอนนั้นน่ะ
ค่ะ
ผมจะทำฟาร์มไก่ฟาร์มเห็ดเด้ผม
ครับผม
ค่ะ
ยังบอกอยู่เด้ให้รอดินแห้งนี่ออกปีใหม่หรือยังไงนี่แหละ
อืมงวด
ผมจะทำให้คนแถวนี้มีงานทำไง
ค่ะ ให้ FC มีโชคนำในเด้อค่ะ งวดนี้
เออเลขนี้มันบ่เป็นของผมนะ
เอ้าบ่แม่นบ่ค่ะ
มันเป็นเลขคำนวณที่เขาให้มาแล้วเขาถูกประจำงวดที่แล้วผมก็ซื้อลองดูแล้วมันเข้า
อืม
ผมว่าเข้าอีกงวดนี้เขาให้มาสวยๆมันเลยหวย
คือว่าเป็นเลขอีกผู้หนึ่งเพิ่นให้เซียนขามา
เลขเลขเลขลุงครับลุงอยู่เขาอยู่อุตรดิตถ์ครับ เขาอยู่ภาคเหนือไหม
ครับผม
เป็นลุงบ่
เขาก็เลยให้มา ผมก็เลย เอามาปล่อยให้
ครับ
อืม
เป็นเลขคำนวณนะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโอปอเอายังเหรอโอปอ
ครับผม
ค่ะ บันทึกแล้วค่ะ
โอเค เตรียมกระดาษหรือยัง
เตรียมแล้วค่ะ
ครับผม
เออ ก็มีเมื่อวานนี้ให้ไปแปดเจ็ดเนาะ
ครับ
ค่ะ ล่าง
เลขสองตัว ล่างอย่างเดียวเด้อล่างอย่างเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีเก้าแปด
ล่างบ่ค่ะ
เออ ล่างล่าง
บนบ่มีเห็นบ่ค่ะ รอบนี้มีแต่ล่าง
บนบนเขามีอยู่สี่หางสามตัว
โอ้ค่ะสิบวกเลขล่าง
แต่เขาเน้นให้เลยเด้
ครับ
โอเคนะ
ครับผม
เอายังเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับ
ค่ะค่ะ ล่าง ล่างมีตัวใดเนี่ยค่ะ ล่าง
ล่างมีแปดเจ็ด
แปดเจ็ดค่ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ดแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูโทรศัพท์ก่อนแปดเจ็ดแล้วก็เก้าแปด
เก้าแปด
แล้วก็สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สี่สาม
สี่
สี่สาม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แล้วก็เลขสามตัวนี้มีอยู่สี่หาง
อ๋อค่ะ
มีแปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้าค่ะ
แปดหนึ่งเจ็ด
แปดหนึ่งเจ็ดค่ะ
แปดเจ็ดห้า
แปดเจ็ดห้าค่ะ
ห้าเจ็ดสี่
ห้าเจ็ดสี่ค่ะ
ใช่
เท่านี้ปะค่ะ
แต่เบิกทรัพย์เมื่อเช้านี้ไปไล่อิหยังก็ไล่สดปู่อิหยังก็ที่มี
เซียนขาเห็นอยู่แม่ตะเคียนเมื่อเช้านี่ปะค่ะ
ที่ว่าอยู่ เห็นอยู่ไม่ไม่ดำๆไหมครับ
โอ
ค่ะค่ะค่ะ
้
เขาถือกันหลายหลาย
งวดก่อนนี้ไปส่องไปส่องไหของของไทยน้อย ดูแล้วผมทำสมาธิดูผมเห็นสองแปดสี่หรืออะไรนี่แหละ
สองแปดสี่
วันนี้เห็นสองแปดสี่
อันนี้เลขเลข เลขผมเห็นไงจากไม้ตะเคียนเด้อที่ที่
โอ้
ไปบวงสรวงเมื่อเช้านี้ไหม
ค่ะส่องไม้ตะเคียนเนาะป้าดอยู่ไกลก็เห็นแม่นบ่ค่ะนี่
เอ้ามาทำสมาธิเนาะวันศีลเด้อ
อืม
เห็นเห็นเห็นอยู่ใต้ฐานที่มีรูปพระนั่งอยู่องค์หนึ่งอะเห็นเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชายนั่งทั้งในนะ
ครับ
ค่ะ
นั่นแหละผมเห็นสองแปดสี่
สองแปดสี่
อันนี้เลขผมเด้อ
ชัดเลยบ่ค่ะ ค่ะ
ชัดชัดชัดมากเลยสองแปดสี่แต่ปู่ยังไม่มาเข้าฝันผมหรอกแต่ผม
อืม
ผมทำสมาธิเห็นขอเอา
โอ
ข้อจากไม้ตะเคียนนี่แหละ ถ้ามีโชคจริงผมผมจะไปเยี่ยมเขาอยู่
ค่ะ โอ้ย อันเขาถือกันหลายหลายค่ะเซียนขาบางคันแบบว่ามาซองหลายคน เห็นผู้ละโตแต่ว่าถือ <laughs> ผู้หนึ่งเห็นบน ผู้หนึ่งเห็นล่าง
อ๋อแต่แต่ผมอยู่บ้านผมเห็นสองแปดสี่ไหม
สอง
สวย
สอง
แปด
เลยเลข
แปด
โอ
สวยเลย
สี่โอ้
้
ขดอยู่ใต้ไอ้ใต้ใต้มันมีรูปตุ๊กตานางอยู่ทั้งไม้ตัวหนึ่งมันบอกครับ
สวยค่ะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ อันเพิ่นแกะสลักค่ะ
เออนั่นแหละผมเห็นอยู่ใต้ฐานแกเลย
อืม
ผมเห็นสองแปดสี่นี่แหละครับ ผมจะซื้ออยู่ตัวนี้ก็สวย
ค่ะ
แต่ว่าเพื่อนไห่มามีสี่ตัวนะครับเนาะ
ค่ะ
มันมีเพื่อนเน้นไห่มาอยู่สองตัวนะครับ
ตัวใดค่ะ
เลขสามตัวน่ะเพื่อนเน้นไห่ห้าไอ้สี่เจ็ดห้าเอ้ยแปดเจ็ดห้าครับ
แปดเจ็ดห้า
เขาวงกลมให้เลย ไอ้ตัวนี้เขาให้เน้นให้สองตัวกับแปดหนึ่งห้าครับ
แปดหนึ่งห้า
แต่เลขไอ้สองตัวเขาเน้นให้สองหางเหมือนกัน
ค่ะ
เขาเน้นให้เจ็ดห้ากับเก้าแปดครับ
อืม
เขาบอกล่างคือล่างเด้อบนคือบน
ค่ะ กลับน้ำบ่ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนเด้อกันเพราะยันจริงไฟเดือนหากะก็ต้องกลับ
อ่ะกลับไปแน่ก็ดีเนาะ
อืมสิงไฟเดินหามันบ่เข้ากันเด้อครับ อืม แก้ไม่ได้เด้อมันร้อนเด้อมันร้อนเด้อสิงไฟเดินหามันร้อนเด้อ
ค่ะ ค่ะ
งวดก่อน FC ถูกกันหลายครับ
กลับด้วยกลับด้วย อืมกลับด้วย
งวดนี้เซียนขาอั่นมั่นใจว่าสิออกบ่ค่ะเลขชุดนี้
ผมมาออกครับ เพราะว่าลุงแล้วก็บอกว่าวันเมื่อเดี๋ยวกูโทรมาบอกอีกไหมแต่ว่าเป็นกำลังเอาไปเสี่ยงกันอยู่ครับ เพราะว่ามี
อืม
สำนักสงฆ์เป็นเสี่ยงให้ครับ
ปาดค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเอาเหรียญน้ำกันครับเพิ่นนี่สร้างวัดครับ
อืมเพิ่นได้สร้างวัด
วัดอยู่เทิงภูครับวัดอยู่เทิงภูเพราะว่าเจ้าวัดกับเฒ่าแล้วเพิ่นบอกที่เฮ็ดไอ้ศาลาพักศพครับ
อ
อื
ื
เอา
ม
ม
งวดที่แล้วเพิ่นก็ได้ไปสมทบสร้างกันหลายเติบอยู่ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เพิ่นบอกไอ้ล่างคือล่าง บนคือบน
ค่ะ
แต่ตัวผมชอบแบบนี้อยู่ผมชอบที่สาม
สี่สาม
ครับ
อืม
ผมชอบสี่สามวันนี้
สี่สาม
กับเจ็ดห้านี่แหละผมจะเล่นสองตัวนี้แหละแต่เลขเพ่งน่ะไอ้ที่ว่าผมดูผ่านจอโทรทัศน์อะผ่านโทรศัพท์ผมเห็นสองแปดสี่นี่ก็สวยด้วย
ค่ะ ค่ะ งามอยู่ค่ะ
ครับยังไงก็ตามเลขเพิ่นน่ะไปก่อนจะเพิ่นบอกเลขผมผมช่วงนี้ผมกำลังดวงบ่ค่อย work
บ่ work จั่งใดถูกบ่หันก็ถูกเทิงบนเทิงล่าง
มันได้หน่อยนี่แหละมันบ่พอสิเฮ็ดหยังผมเสียสามเดือนผมเสียไปแสนกว่าเลย
โอ
ผมหมดไปแสนกว่าบาทเลยเด้
้บ่เป็นหยัง
อืม
ผมแทงหวยแต่ละงวด
ค่ะเฮาไล่ขึ้น
ซื้อรถมือสองได้เป็นคันไง
ซื้อรถมาซองได้เป็นคัน
งวดนี้เอาขึ้น
เออเมียผมบ่นเลยแหละฮะ
งวดนี้เอาขึ้นค่ะ ดวงกำลังมา
ครับ ผมแทงหวยสามเดือนซื้อรถมือสองได้เป็นคันอ่ะเมียบ่นนี่ <laughs> เมียบ่นเร็วพอ
เอาใหม่ครับเอาใหม่
ผมเล่นหนักนะผมเล่น
ค่ะ นี่คือตัวเลขของเซียนขาเนาะค่ะเน้องงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 ค่ะ ตัวเลขและแนวทางมีเขามีหลุดนะคะ จะชอบน้ำเพิ่นกับพิจารณาเป็นแนวทาง ช่วงนี้เซียนขาเพิ่นจะบ่เอาความฝันเนาะเพิ่นสิเอาเลขสูตรของลุงบ่ค่ะ ที่รู้จักเพิ่นนั่นล่ะค่ะเพิ่นจะเอาเลขสูตรสูตรนี้มาให้ FC เบิ่งกันเพราะว่าสูตรนี้เขาเป็นประจำค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามกด Subscribe ทางช่องเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะสำหรับมื้อนี้ค่ะ ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันทุกๆท่านเด้อค่ะ แอดกสิมาย้ำโค้งสุดท้ายเซียนขาเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังเสี่ยงเลขกันอยู่ ว่าเลขสุดนี้สิเข้าบ่เข้าค่ะ การลงทุนมีความเสี่ยงการตัดสินใจอยู่กับท่านผู้ชมพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เบิกทรัพย์นาคีขอจบคลิปไว้ก่อนค่ะกราบสวัสดีงามค่ะ